อ่ะเละ
อ่ะ
รอบนี้ตัดแล้วอย่าให้เห็นขอบนี้นะ ตัดให้มันแบบเหลือขาวทั้งทั้งด้านข้างทั้งด้านบนนั่นเลยนะ
ด้านบนไม่มีใช่ไหม
อ่าอ่า
thank you มากเลยเลเป็นน้องที่น่ารัก
เข้าเรื่องอะไรไม่ถาม
เลสู้ๆนะลูกเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ผัดเผ็ด HR ค่ะ
ผัดเผ็ด HR รอบนี้เรากลับมาคุยกันในเรื่องของครั้งครั้งที่แล้ว เอ ที เอส ใช่ไหม่
ใช
ก็เรียกว่าได้ ดูดใบสมัครเข้าไปสัมภาษณ์งานได้งานเรียบร้อยแล้วเกิดวิกฤตการณ์
อ่า อ่า ฮะ แหมวิกฤตมาเร็วจัง
เออวิกฤตวิกฤตมาเร็วคืออย่างนี้มันเป็นคำถามอมตะนิรันดร์กาลของคนทำงานแล้วกัน
อมตะเลยเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าตั้งแต่เข้าทำงานใหม่ๆจนตอนนี้ก็ถือว่าอาวุโสในในวงการระดับหนึ่งแล้ว <laughs> ก็ยังเจอคำถามนี้อยู่ก็คือเขาถามว่าต่อ ทดลองงาน
อ่า
ได้ไหมก็คือหมายความว่าโดยปกติก็คือเขาบอกว่าหมายความว่าทดลองงานก็คือประมาณสี่เดือนโดยภาษาพูดเนาะ
มัน มันสตันอยู่ก็ถามเนาะ
ใช่ ก็อย่างที่บอกเป็นคำถามอมตะ ก็คือก็จะถามอย่างนี้แหละซึ่งโดยปกติคนทำงานเราทั่วๆไปเราก็จะเข้าใจว่าทดลองงานก็คือสี่เดือนอันนี้คือภาษาพูดก่อนเนาะไม่เกี่ยวกับภาษากฎหมายนะ
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่า
ก็คือสี่เดือนสี่เดือนแล้วรู้สึกยังไม่ชัวร์ต่อโปรอีกรอบได้ไหมต่อโปรไปอีกเป็นห้าเดือนหกเดือนได้ไหมอ่าอันนี้เป็นคำถามที่เขาถามมาพอได้เจอคำถามนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตั้งแต่เราเป็น
อ่า อ่า
junior HR จนเรากลายเป็นที่ปรึกษาไปแล้วอ่ะ
อ่า
คำถามนี้ก็ยังอยู่เป็นยี่สิบปีแล้วอะคำถามนี้ก็แสดงว่ามันน่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราสามารถเอามาเล่าหรือว่าแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่เขาได้มีโอกาสฟังก็จะน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟัง
อ่า คิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนแหละเพราะว่ามันไม่ใช่แค่
ใช่
HR เองหรอกที่แบบเอ๊ะได้หรือเปล่าหรือไม่ได้พนักงานเองก็น่าจะอยากรู้ว่า
อืม อืม
ต่อโปรกูได้หรออ่า
อ่า
อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหมเออก็เป็นประโยชน์กับทุกคน
ใช่ โอเค ถ้างั้นเอาแบบคำตอบฟันธงก่อนแบบ yes หรือ
ว่า
no เนาะเพราะเขาถามว่าได้ไหมงั้นเราก็ต้องตอบเลยว่าได้
ได้ไหม อ่า
<laughs> ได้จะต่อโปรอ่ะได้อยู่แล้วอ่าทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันจะไปคาบเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแรงงานนิดนึง
อืม
เนาะจริงๆช่องเราไม่ได้แบบจะไปดีฟด้านด้านกฎหมายนะแต่ว่าพอดีมันมาแตะก็อาจจะขออธิบายแบบให้เข้าใจง่ายที่สุดละกันเพราะงั้นถ้าถามว่าได้ไหมคำตอบคือได้
อืม
เพราะว่า ในกฎหมายแรงงานไม่มีเรื่องของการทดลองงานอยู่ในนั้น
อืม
ในกฎหมายแรงงานมีแต่อายุงาน
อืม
เอ่อเข้ามาทำงานวันแรกนับหนึ่งวันเอ่อแล้วเขาก็จะไปบอกเลยว่าถ้าเราจะแยกจากจากพนักงานเขาก็จะให้ดูแค่นี้เองว่าตอนแยกจากกับพนักงานอ่ะทำงานมาแล้วกี่วันการที่ไปตกลงกันว่าเออเดี๋ยวขอทดลองดูก่อนนะสี่เดือนหกเดือนสิบเดือนหนึ่งปี
อืม
มันเป็นการตกลงนายจ้างลูกจ้างซึ่งตามสบาย ทดลองแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะยังไม่ชัวร์อยากจะขอต่อทดลองงานต่อได้
อืมอืม
ไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้าการต่อแล้วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันในทางกฎหมายแรงงานเนาะตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไปแล้วมาสรุปทีหลังว่าไม่ละกัน
อืม
ก็จะกลับไปสู่กฎหมายแรงงานว่าโอเคการเลิกเลิกเลิกแยกจากกันแบบเนี้ยนายจ้างก็จะมีหน้าที่
อ่า
ที่จะต้องจ่ายค่าอะไรต่อมีอะไร
จ้ะ ถูกต้อง
ให้กับพนักงานท่านนั้นคำตอบหนึ่งต่อโปรได้ไหมต่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนใหญ่แล้วฉันจะถามกลับว่าจ่ายไหม
เดี๋ยวคือคืออย่างนี้เดี๋ยวประเด็นจ่ายเนี่ยมันจะอธิบายอีกเยอะมากเดี๋ยวไอ้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวไปไปแท็ก อี พี หน้าแล้วกัน
ไม่ประเด็นส่วนตัวคือเวลามีคนมาถามอย่างเงี้ยก็คือจะถามจะไม่ตอบนะว่าได้ไม่ได้แต่
อันนี้คือพวกไลน์มาถามถูกไหมไลน์
เออแต่จะถาม
line manager มาถามอ่า
แต่จะถามกลับไปว่าจ่ายไหม
อ่าอันนี้เรียกว่าถามหาคำตอบก่อนเพราะว่าแต่ในโดยส่วนตัวของเราอ่ะเราก็จะถามเขาแต่ว่าเรียกว่ามีศิลปะของการถามนิดนึงก็คือหมายความว่าเหตุอะไรถึงต้องต่อเพราะว่าโดยปกติแล้วก็จะให้แนวคิดไปว่าคำว่าต่อเนี่ยมันต้องชี้ชัดโดยหลักอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตอบได้ว่าคือคนนี้เปอร์เซ็นต์ผ่านสูงมากๆละ
อ่า
คือเกินกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านแน่ๆแหละแต่ด้วยความที่ระยะเวลามันพิสูจน์ยังแบบขาดอีกนิดนึงขอดูเรื่องนี้เรื่องหนึ่งแล้วต้องมั่นใจนะว่าต่อแล้วผ่านคือ concept ที่ให้คือ
อืม อืม
concept นี้เลย
อืม
ต้องมั่นใจว่าต่อแล้วผ่านเพราะว่าถ้าต่อแล้วไม่ผ่านก็จะกลับเป็นคำถามตะกี้ เออเพราะว่าบางทีอ่ะด้วยด้วย Line Manager หรือบางทีแม้กระทั่งเจ้าของเองเขาเขาทำธุรกิจเนาะเขาก็จะมองว่าก็ยังอยากพิสูจน์อยู่แต่เขาไม่รู้จริงๆว่าถ้ามันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันมันจะเกิดเรื่องของการค่าใช้จ่ายทางกฎหมายเกิดขึ้นทันทีถูกไหมเพราะงั้นถ้าต่อแล้วผ่านไม่มีปัญหาแต่ถ้าต่อแล้วก็ยังไม่ผ่านมีปัญหาทุกเคส
อืม อืม
ต่อได้ไหมต่อได้
อ่าฮะ
แต่ว่าก็ไปคุยกันให้เรียบร้อยว่าต่อแล้วจะดูอะไร
อ่า
เพราะว่าบางที่ต้องบอกว่าในสมัยก่อนและกันสมัยนี้ไม่ค่อยเจอสมัยก่อนเนี่ยบางตำแหน่งงานเขาทดลองงานกันมากกว่าสี่เดือนไม่เพราะว่าบางบางอย่างมันพิสูจน์ยากมันต้องใช้เวลานานพอสมควร
ไม่ล่ะบางทีอ่ะโดยเฉพาะยิ่งตำแหน่งบริหารใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลาแค่สี่เดือนอ่ะไม่พอ
อืม อืม ไม่พอ
เอออย่างต่ำก็คือหก
อืม
แต่อันนั้นก็คือองค์กรก็คือต้องรู้อยู่แล้วรับสภาพอยู่แล้วว่า
ถ้าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านก็คือต้องยังไงเออแต่เขาก็ยินดีที่จะทำเพราะว่าพอเป็นตำแหน่งใหญ่ปุ๊บเนี่ยระยะเวลามันสำคัญมากในการที่จะให้เขาพิสูจก็ก็อาจจะต้องขยายไปอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าถามได้ไม่ได้มันได้อยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับคุณน่ะเออ
ใช่ แต่อันนี้คือถือว่าแนะนำแล้วกันในในมุมส่วนตัวจะแนะนำเสมอว่าท่านเป็นหัวหน้าแล้วท่านคิดว่าจะต่อโปรให้กับน้องสักคนหนึ่งอยากให้คิดงี้ก่อนว่าคะแนนที่เขาทำมาตลอดอ่ะมันมากกว่า แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ใช่ไหมคือถ้ามันดูแล้วมันขาดอีกนิดเดียวจริงๆอ่ะแล้วถ้าต่อนะผ่านแน่ๆแนะนำให้ต่อเพราะว่าคุณก็มั่นใจว่าผ่าน
อืม
เออ
ส่วนใหญ่เวลาเจอมามักมักจะไม่มั่นใจ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์ของเอ่อความใจดีคืออยู่กันมาสามเดือนสี่เดือนแล้วมันเกิดความเห็นอกเห็นใจไม่รู้ว่าจะบอกน้องยังไงว่าน้องไม่ผ่าน
เออ อ่
เอออย่างเงี้ยก็จะเป็นเป็นโหมดของ emotional นิดนึงนะ
อ่า
เออก็เลยต้องพยายามเบรกเขานิดนึงว่าพี่กลับไปดูที่ตัวหลักฐานตัววิธีการประเมินให้มันชัดก่อนว่าได้หรือไม่ได้คือถ้ามันไม่ได้นะมันมีกระบวนการอื่นอีกมากมาย
อืม
ในการที่จะคุยกันแล้วตกลงกันว่าเฮ้ยเรายังไงจะแยกจากกันสักพักแล้วจะมาพิสูจน์ตัวเองใหม่อีกรอบไหม
อืม
เอออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าในมุมเนี้ยถ้ารู้สึกว่าไม่ชัวร์ว่าต่อจะผ่านไหมแนะนำไม่ต่อดีกว่า
ใช่เสียเวลาทั้งสองฝ่าย
ใช่
อืม
เขาเรียกว่าเสียเวลาน้องเขาอะน้องเขาอาจจะมีที่ที่เหมาะสมกว่า
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำแต่ไม่อยากพูด <laughs> เดี๋ยวยาว
อ่างั้นต่อได้แน่นอนที่เหลือก็คือไปคุยกันต่อเองว่าคือตัวถ้าเราเป็นตัวน้องที่หัวหน้าเขามาคุยเรื่องของการว่าเอ้ยยังไม่ชัดเจนนะขอต่อโอนะอาจจะต้องถามเขาให้ชัดว่าพี่เออถ้าต่อแล้วเนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันอย่างเงี้ยถ้าสรุปว่าต่อแล้วไม่ไม่ผ่านอ่ะคือ
อืม
เราอ่ะจะได้ค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานถูกต้องใช่ไหมเอออันนี้เรื่องนี้ต้องคุยนะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นคดีแรงงานแล้วเสียเวลาทั้งสองฝ่ายเช่นกัน
อืม หนูเห็นร้อยสิบเก้าวันนะคะไม่ใช่ร้อยยี่สิบ
ร้อยสิบเก้าก็คือไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยไงพอแตะร้อยยี่สิบปุ๊บโดนทันที เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยชวนคุย เดี๋ยว อี พี จะยาวเกินไปอ่ะสรุปอีกทีต่อโปรได้ไหม
ได้
ได้แต่ต่อแล้วผ่านไม่ผ่านไปคุยกันให้เรียบร้อยก่อน
อืม ใช่
เนาะแล้วค่อยสรุปว่าโอเคทั้งสองฝ่ายยินดีต่อโปรก็ไปคุยกับ HR ต่อว่าให้ทำเรื่องตามระเบียบไป
ตอบให้ชัดๆไปจะได้ไม่ต้องถามกันบ่อยๆแต่ถามว่าถามต้องถาม
เดี๋ยวก็ถามอีก เพียงแต่ว่าถ้าถ้าถ้าอย่างนี้รบกวนถ้าอนาคตโดนถามอีกแชร์ลิงก์ จะขอบคุณมากโอเค อี พีนี้น่าจะเท่านี้แหละ
โอเค ใช่ สั้นๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นแชร์ความรู้กันสำหรับทั้งบริษัทเอง HR เอง หรือว่าตัวพนักงานลูกจ้างเองนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเขาต่อโปรได้ไหม เขาต่อได้นะคะ แต่มันมีบริบทแวดล้อมอีกเยอะแยะนะคะ แต่คำตอบสั้นๆเลยก็คือได้ ถ้าไม่อยากพลาดทริคดีๆ ความรู้เด็ดๆ เมาส์มันๆแบบนี้ กดติดตามผัดเผ็ด HR ไว้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย